โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนในการ ติดตั้งนะครับ หรือตั้งค่านะครับ โปรแกรม TeamSpeak สาม เข้ากับตัวกล่อง GW-1 mini นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าสำหรับโทรศัพท์ Android นะครับ แล้วก็กล่อง Android Box นะครับ หรือว่ากล่อง Android ที่เราดูทีวีกันนี่แหละนะครับ การตั้งค่าก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่อันนี้คือหน้าจอโทรศัพท์นะครับผม กล่องเล้งนี่ให้เราต่อกับวิทยุสื่อสารไว้เลยนะครับ ต่อให้เรียบร้อยนะครับ ต่อสายต่ออะไรต่างๆ เข้ากับตัววิทยุนะครับ แล้วก็เลือกช่องนะฮะที่เราจะออกอากาศเลือกไว้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ย volume นะครับของวิทยุสื่อสารที่จะนำมาต่อลิงก์เนี่ยผมแนะนำว่าให้เร่งไว้ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เร่งไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับผม จากนั้นเนี่ย หลังจากที่เราเข้ามาในห้องแล้วเนี่ย ที่หน้าจอโทรศัพท์เราเนี่ย นะอย่างที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ก็คือ เข้ามา standby ไว้ที่ห้องแล้วนะครับ เราก็เลือกห้องนะครับ พอเราเลือกห้องเลือกอะไรเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็เอาสาย ยู เอส บี ของกล่องลิงก์เนี่ยนะครับต่อเข้ากับ โอ ที จี พอต่อกับ โอ ที จี ปุ๊บเนี่ย ค่อยเอามาเสียบกับโทรศัพท์นะครับ เสียบเข้ากับโทรศัพท์นะครับ จากนั้นเนี่ย พอเราเสียบเข้ากับโทรศัพท์แล้วนะครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับ นะการตั้งค่านะครับที่วงไว้เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ โอเคครับ จากนั้นที่คลิกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราจะเจอแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ นะครับตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ อะไรที่มันติ๊กถูกอยู่เนี่ยก็ติ๊กออกให้หมด เอาให้มันโล่งๆแบบนี้นะครับ ให้เป็นตามภาพเลยนะครับ ให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ คลิกตามนี้เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาเลือกนะครับ หัวข้อที่เขียนว่า Voice Activation Level นะครับ นะฮะพอมาเลือกตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกตรงนี้เข้าไปนะครับเนี่ยก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับเลื่อนนะครับตรงนี้เนี่ยฮะมันจะมีตุ่มให้เลื่อนซ้ายขวาเนี่ยครับ ให้เราเลื่อนนะครับ แล้วก็ดูตัวเลขตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นลบสามสิบทับลบห้าสิบนะครับ นะฮะเลื่อนให้มันได้ค่าเท่านี้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยครับเออให้มันได้ค่าลบสามสิบทับลบห้าสิบนะครับ พอเราเลื่อนได้แล้วนะครับ เราก็กดเซฟครับผม นะฮะ พอกด save แล้วก็จะมาหน้าเดิมนะครับ จากนั้นนี่ให้ไปคลิกที่คำว่า voice volume นะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็ ก็ไม่ได้ไปตั้งอะไรนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมา เท่านี้อยู่แล้ว ตามนี้เลยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ทับสามสิบ นั่นเองนะครับ ก็คือ มาเซตไว้นะครับ ให้มันเป็นเท่านี้นะครับ บางคนอาจจะไปลดลงหรือเพิ่มขึ้น สำหรับ กล่องตัวนี้แล้วก็มาเซตให้มันเป็นศูนย์ซะนะครับ แล้วก็ save นะครับ นะพอ save เสร็จแล้ว แล้วก็ย้อนกลับมา หน้าหน้า standby นะครับ หน้านี้ ให้เราเพิ่ม volume นะครับ เพิ่ม volume ของโทรศัพท์นะครับ กดปุ่ม volume โทรศัพท์เพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็เพิ่มให้สุดเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็คือถ้าเราเพิ่มสุดเนี่ยส่วนใหญ่ เสียงที่ออกอากาศมันจะพอดีนะครับ ซึ่งผมจะ match ไปอยู่แล้วนะครับ ว่ากล่องใช้กับวิทยุรุ่นไหน มันก็จะเสียงมันก็จะพอดีเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องเบาเสียงลง นะครับ แล้วก็เร่งเร่งไว้เต็มเลยนะครับ ตามนี้ ก็เสร็จสิ้นแล้วครับผมในการ setting นะครับในการตั้งค่า นะครับ ที่จะ ใช้งานกล่องนะครับ ก็สามารถที่จะกดคีย์แล้วก็คุยได้เลยนะครับ ก็ เสร็จสิ้นการตั้งค่าแล้วครับเนาะ ก็ถ้า มีปัญหาในการ setting หรือการตั้งค่าก็ติดต่อเข้ามาสอบถามที่เพจนะครับ หรือว่า ไลน์ นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทั้งเพจแล้วก็ ไลน์ นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้ ถ้าหากไม่สามารถที่จะเซตค่าได้นะครับ หรือสงสัยตรงไหนขั้นตอนไหน ก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ สวัสดีครับ